สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาววันพฤหัสนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงภาพรวมประจำเดือนกันยายน 2564 นะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะอาจารย์วาง การทายดวงแบบระบบทักษะไทยนะคะก็คือภพของดาววันพฤหัสนะคะก็ ใครเรียนพวกทักษะก็จะเข้าใจนะคะก็จะมีดาวที่วางอยู่ตำแหน่งดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้นะคะก็คือนี้ตำแหน่งดาวอาทิตย์อาจารย์พูดนิดหนึ่งอาทิตย์1จันทร์2อังคาร3พุธ4นะคะเขาจะวางอย่างนี้นะพุธ4พฤหัส5พระศุกร์อยู่ตรงนี้นะคะพระเสาร์พระราหูแล้วก็ตำแหน่งตรงกลางคือพระเกตนะ โอเคและอาจารย์มีหลังไพ่ให้ดูนะคะโอเคเรามาประเมินจากดวงเดือนกันยายนของชาววันพฤหัสเนี่ยอาจารย์มองมีปัญหา ค่อนข้างในเรื่องของความรักนะ เหมือนกับยึดติดผูกพันชั่วฟ้าดินสลายก็ว่าได้ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าดาวอายุท่านเป็นไพ่พลังงาน Devil เนี่ย มันเป็นภาพโซล่ามอ่ะนะคะต่อให้จะ เหมือนจะหมดหวังจะสิ้นหวัง แต่ต่อให้เขาจะไม่รักต่อให้เขาจะ นอกใจอะไรก็แล้วแต่คือเหมือนชาววันพฤหัส ก็ยังให้อภัยอ่ะ ให้อภัย ต่อให้ตัวเองจะเสียใจเขาเรียกว่าเหมือนบางครั้งอ่ะ รู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกหรือเปล่ารู้ทั้งรู้แต่ก็แกล้งไม่รู้ อะไรประมาณนี้อาจารย์พูดในเรื่องของดาวที่มันเด่นๆคือคนวันพฤหัสจะเป็นคนที่ มีคุณธรรมเป็นคนซื่อตรงเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าเชื่อมั่นตัวเองเหมือนกันเลยดื้อเงียบๆด้วย นะคะแล้วเดือนนี้ท่านได้ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยเพราะฉะนั้นการแสดงออกของท่านกับความในใจมันสวนทางกันนะ อุ้ยใจนี้เศร้าสร้อยใจโหยหาใจแบบ ใจจะสลายละ แต่การแสดงออกโลกภายนอกอ่ะ ไม่มีใครเห็นน้ำตา นะคะก็ดูเด็ พลังงานเป็นเด็กถือดาบ ยังดู แบบเข้มแข็งมีพลังมือหนึ่งถือดาบอีกมือหนึ่งเหมือนเป็นพระคัมภีร์หนังสือ แล้วก็เป็นรูปเหมือนนางฟ้าตัวน้อยลอยอยู่เนี่ยนะคะเหมือนหยิบยื่นหนังสือหรือแปลคนวันพฤหัสก็จะชอบศึกษาหาความรู้ด้วยแหละนะ ท่านก็ยังดำเนินชีวิต ของท่านได้ตามปกติต่อให้ท่านจะเจ็บปวดในหัวใจในเรื่องของความรักก็แล้วแต่แหละที่อาจารย์เห็นนะ พอดีวิวและไพ่ตำแหน่งกาลีนะอันนี้เขาเรียกว่ากาลี เป็นดาว ราหู8ถ้วยนะ มาทับกับดาวพระเสาร์เป็นคู่มิตรกันซะด้วยก็เลยยิ่งบอกว่า ความรุนแรงเขาค่อนข้างเยอะนะยืดเยื้อยาวนาน นะคะ พระเสาร์กับราหูรวมตัวกันในตำแหน่ง กาลีของคนวันพฤหัสอาจารย์ก็เลยมองว่าท่านคง รักเขาชั่วฟ้าดินสลาย <laughs> ไม่คลี่คลายใจตัวเองไม่ปลดล็อกตัวเองอ่ะประมาณนั้นอ่ะใครที่เป็นปัญหาอยู่ก็ มีสติหน่อยก็แล้วกันนะคะ ค่อยๆค่อยๆดึงใจก็ได้อาจารย์มองถ้าใครผิดหวังอยู่อ่ะ นะคะค่อยๆดึงใจกลับมากันแล้วกันในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้า กรณีที่ เขาเรียกว่าอะไรที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วอ่ะ ก็มองว่า มองดีในแง่คนมีครอบครัวที่อาจจะมีปัญหากันแต่ก็จะไม่เลิกรักกันไง ต่อให้คนรักจะผิดพลาดอะไรก็ให้อภัยกันแต่จะเสียในกรณีที่เป็นแค่คู่รักอ่ะ ที่ยังไม่ได้อยู่ร่วมเป็น Family อ่ะเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาที่อาจารย์พูดไปนั่นแหละรู้ทั้งรู้แต่ฉันก็รักผมก็รักนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นประเด็นอ่ะนะคะ โอเคเรามาดูเรื่องอื่นบ้าง ถ้าเป็นเรื่องของงานนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ยไพ่ของท่านเนี่ยนะคะ เราดูที่ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ เป็นตำแหน่งอุตสาหะเป็นเก้าไม้อุตสาหะเขาเรียกว่างานหรือความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นได้ เป็นภาพเหมือนเป็นงานกลุ่มงาน หลายๆคนทำอะนะคะ กำลังปรึกษาหารือกัน เหมือนท่านอาจจะเป็นหัวหน้าทีมก็ได้ทีมเวิร์กท่านกำลังบรรยายคนพระรหัสชอบสั่งชอบสอนหรือชอบบรรยายอยู่แล้วเนี่ย ท่านกำลังบรรยายให้ทีมงานได้รับรู้ ถึงการทำงานว่ามันจะต้องออก step ไหนมันถึงจะได้ผลประโยชน์เนี่ย3เหรียญน่ะ ชาววันพฤหัส กำลังแบบใช้สมาธิดาวพระเกตเป็น4เหรียญการใช้สมาธิในเรื่องงานอาจารย์มองว่าเด่นนะท่านเป็นคนที่มีความคิดความอ่านไพ่ดีวิวจะดีในแง่ของความทะเยอทะยานความมุ่งมั่น ที่ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ ท่านจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะคะ ในแง่ของไพ่ดีวิวเป็นดาวอายุในเรื่องของงาน ถ้ามีคู่แข่งเนี่ยท่านจะเอาชนะคู่แข่ง ท่านจะมองว่าท่านจะต้องใช้ไม้เด็ดอะไร นะ ในการปรับกลยุทธ์ เอาชนะคู่แข่งในเรื่องที่จะหยิบเอาผลประโยชน์เนี่ยหยิบเอาลูกแอปเปิล หยิบเอาผลประโยชน์มาใส่ตะกร้ามาใส่เอาเงินใส่กระเป๋าให้เต็มเนี่ยท่านมีลู่ทาง นะคะชาววันพฤหัสมีลู่ทางในการทำนะคะ มูละนะคะในตำแหน่ง7ถ้วย ถ้วยคือมีอยู่มีกินนะ7ถ้วยใบนี้สวยนะมันไม่เหมือนไรเดเวตนะเพราะมันมีลูกสตรอเบอรี่ลูกแอปเปิลมีข้าวโพดมีแอปเปิลมีทุกอย่างอ่ะมันคือความสมบูรณ์ในตะกร้าเนี่ย มันคือผลประโยชน์นะ อยู่ในกระเป๋าเงินท่านละเงินอยู่ในกระเป๋าละอยู่ในตู้เซฟ ทุกอย่างแหละท่านเก็บมันได้พอสมควรในเรื่องของเงินเรื่องของรายได้เรื่องของงาน เงินตัวเนี้ย4เหรียญอยู่ในตำแหน่ง center ด้วยตำแหน่งดาวพระเกตนะคะตำแหน่งจุดกลาง ถือว่าดีค่ะความมั่นคงนะคะแล้ว3เหรียญก็คือ มันมั่นคงแต่มันก็ยังมี เรื่องที่จะหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆคืองานไม่นิ่งนะคะแบบนี้งานจะหมุนเข้ามาเรื่อยๆแล้ว คนวันพฤหัสก็จะมีไอเดียในการที่จะแบบเอาชนะตัวเองด้วยในเรื่องของการทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ในตำแหน่งสีอ่ะเป็นไพ่5ถ้วยก็อาจจะแปลว่าเดือนนี้อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวดมนต์ไหว้พระพิธีกรรมค่อนข้างจะเยอะก็ได้นะ เหมือนชาววันพฤหัสก็อาจจะชอบในเรื่องของสวดมนต์ไหว้พระแต่อาจารย์ว่าดีเป็นการเสริมดวงตัวเอง ไปในทางที่ดีเห็นไหมคะเป็นภาพคนจุดเทียนไว้หลายเล่มเลยนะทั้งสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีฟ้าก็ว่าไปเป็นสัญลักษณ์ของดาวพฤหัสอยู่แล้วแหละ5ถ้วยคือดาวพฤหัส นะคะ ดาวพฤหัสอยู่ภพของพระอาทิตย์อันนี้คือตำแหน่งดาวพระอาทิตย์นะคะตามทักษะเดิม เป็นคู่มิตรนะคะ และอยู่ในตำแหน่งสีอาจารย์เลยมองว่าเสริมดวงของท่านโดยการสวดมนต์ไหว้พระนั่นแหละนั่งสมาธิอย่างเงี้ยเป็นภาพนั่งสมาธิ จะเสริมดวงในเรื่องของการงานการเงินของท่านให้เด่นมากๆหรือเรื่องของความรักที่มีปัญหาก็อาจจะคลี่คลายไม่ว่าจะคลี่คลายโดยใจของท่านคลี่คลายด้วยตัวเองได้ ปลดล็อกตัวเองได้ก็ได้นะอาจารย์มองอ่ะ อยู่ที่ชาววันพฤหัสนั่นแหละ นะคะที่จะคลี่คลายตัวของตัวเองด้วยตัวเองคือไม่มีใครไป เขาเรียกปลดล็อกให้คนวันพฤหัสได้ง่ายนอกจากคนวันพฤหัสจะต้องปลดล็อกตัวเองเพราะดื้อเงียบๆ ไม่ค่อยจะเชื่อใครสักเท่าไหร่เชื่อมั่นตัวเองฟังไปงั้นแหละฟังเหมือนเชื่อแต่จริงๆอะไม่เชื่อดื้อ คนวันพฤหัสจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ นะคะเพราะนั้นโอเคเดือนนี้ก็เด่นในเรื่องของงานของเงินอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของ สุขภาพเนี่ย ดาวอายุ เป็นดาวพระราหู นะคะ ดาวพระราหูที่จริงอ่ะดีวิวอ่ะ นะคะคือหมายเลข15เป็นกำลังของดาวพระจันทร์แต่ความหมายอันนึงของดีวิวก็คือดาวพระราหูและก็เป็นสัญลักษณ์ของ ราศีมังกร ไพ่ดีวิวอยู่ภพ มังกรกัมมะของดวงเมืองดวงโลกเพราะฉะนั้นท่านอย่าเครียดกับเรื่องของงานอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ สุขภาพ ในเรื่องให้ระวังเรื่องที่มากที่สุดพวก เขาเรียกช่องท้องถ้าผู้หญิงก็มดลูกผู้ชายก็ถุงอัณฑะเนี่ยดูนิดนึงโดยเฉพาะใครที่สูงวัยเช็คสุขภาพนิดนึงนะ พวกกรดไหลย้อนก็ได้อันนี้ก็ต้องระวังอันนี้ดูจากหน้าไพ่นะที่เป็นประเด็น แต่ก็ยังรักษาได้อยู่นะคะ ก็ซ่อมดวงที่อาจารย์มองว่าสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่นแหละ สิ่งเหล่านี้จะคลี่คลายปัญหาให้คนวันพฤหัสได้เร็วขึ้นนะคะเวลาเจอปัญหาอะไร ท่านรู้อยู่แล้วแหละจริงๆแล้วอาจารย์มองคนพฤหัสมีเซนส์แปลกๆอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ